ที่วัดโพชัย บ้านวังอาบช้าง ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย คณะญาติธรรมลำลูกการ่วมทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะสร้างพระอุโบสถ นำโดยนายชาญณรงค์ทวีสุข อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ประธานญาติธรรมลำลูกกา พร้อมด้วยคณะญาติธรรมลำลูกกา โดยมีนายกวิษณุแก้วอุ่น รองนายกเทศบาลตำบลเขาแก้ว พร้อมด้วยนางพัชรินทร์สายขุน ผู้ใหญ่บ้านวังอาบช้าง และประชาชนในพื้นที่คอยให้การต้อนรับ ส่วนภายในงานมีคณะญาติธรรมลำลูกกาและประชาชนในพื้นที่ได้นำกองผ้าป่าแห่รอบศาลาพระแก้วมรกตจำนวน3รอบ จากนั้นได้นำกองผ้าป่าเข้าสู่ศาลาการประเรียน ด้านนายชาญณรงค์ทวีสุขอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ประธานญาติธรรมลำลูกกา จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและพระสงฆ์จำนวน6รูป ได้ทำพิธีสงฆ์ให้กับผู้ร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว หลังเสร็จพิธีสงฆ์ผู้ร่วมงานได้ถวายภัตตาหารพร้อมสังฆทานและกองผ้าป่าสามัคคีถวายแก่เจ้าอาวาสวัดโพชัยเพื่อนำจตุปัจจัยที่ประชาชนได้นำมาถวายสมทบทุนบูรณะสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาและเป็นศาสนสมบัติวัตถุถาวรในบวรพระพุทธศาสนาเป็นสถานที่ที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรมตามพระวินัยและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบทุนบูรณะสร้างพระอุโบสถได้ที่วัดโพชัยหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-034-2942
กับสวัสดีผมชาญรงค์ทวีสุขนะครับ วันนี้ <coughs> นำคณะญาติธรรมลำลูกกานะครับ มาจาก อำเภอลำลูกกาเรานะครับ มาเป็นครั้งที่สองนะครับ มา สนับสนุนจะสร้างสมทบสร้างโบสถ์นะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ซึ่ง ทางวัดโพชัยก่อสร้างมา ร่วม10 ปีนะครับ ก็ขาดทุนทรัพย์ต่างๆนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็ ตั้งใจอยากจะสนับสนุนนะครับ ให้วัดร่วมกับทาง ชุมชน บ้านอาบช้างนะครับ แห่งนี้อยากจะสร้างให้เสร็จเพื่อเป็น ที่ประกอบ ด้านจิตทางสงฆ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวชพระบวชเณรนะครับ หรือพิธีอื่นๆนะครับ ก็เห็นมันมีรากฐานโบสถ์อยู่แล้วนะครับ ก็ ในส่วนของญาติธรรมเนี่ยนะครับ ก็พี่น้องปีนี้ก็มาเยอะนะครับ1รถบัสนะครับ ก็1รถตู้นะประมาณ60 กว่าชีวิตนะครับ ก็มาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมเองก็ขอบพระคุณนะครับ พี่น้องที่ร่วมทำบุญมานะครับ ทางลำลูกกาและที่อื่น และขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมเดินทางมาครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องชาววัดโพชัยแห่งนี้ด้วยนะครับ ที่จัดการต้อนรับและปีนี้เขาก็เริ่มสมทบนะครับ สมทบร่วมมาร่วมเป็น มีส่วนร่วมนะครับในที่จะสร้างโบสถ์นะครับก็ แล้วก็ขอวิงวอนนะครับพี่น้องที่ชมรายการอยู่ขณะนี้นะครับที่มีจิตกุศลหรือมีศักยภาพด้านการเงินเพียงพอนะครับท่านอยาก จะเป็นเจ้าภาพหลักสร้างโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นกฐินหรือพระป่านะครับก็ยินดีติดต่อผ่านทาง ทีมงานญาติธรรมลำลูกกานะครับหรือผมชลรงค์ทวีสุข เบอร์โทร 0870342942 นะครับก็ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนทางผ่านผมมาผมก็จะนำถวายพระตามจิตกุศลของท่านนะครับ การที่ทำบุญครั้งนี้ก็ขอให้ท่านทุกๆท่านนะครับที่ร่วมทำบุญก็ สุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับกราบสวัสดีครับ